หากลูกป่วยบ่อยคุณแม่ควรให้ความสนใจในเรื่องนี้ค่ะ อันดับแรกภูมิคุ้มกันของลูกอ่อนแอ ลูกๆจะติดเชื้อได้ง่ายเมื่อได้สัมผัสกับเชื้อโรคและสิ่งแวดล้อมภายนอก สอง เนื่องจากระบบการย่อยอาหารของลูกยังไม่สมบูรณ์ทำให้ลูกย่อยยากท้องอืดและท้องผูกได้ง่าย สุดท้ายเนื่องจากลูกขาดสารอาหาร ถึงแม้ว่าคุณแม่จะพยายามปรับสมดุลในมื้ออาหารของลูกๆ แต่สารอาหารบางชนิดที่สำคัญยังขาดแคลนทำให้สุขภาพของลูกอ่อนแอลงค่ะ แล้ววิธีการแก้ปัญหาที่ครอบคลุมสำหรับคุณแม่และลูกก็คือ นมน้ำเหลือง Mirakids ตัวนี้เลยค่ะ นมนี้เสริมอาหารได้อย่างครบถ้วน ช่วยให้ลูกกินอร่อยน้ำหนักดีขึ้น เพิ่มภูมิคุ้มกันและช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร เราเองก็ให้ลูกดื่มนมตัวนี้มาได้ สอง เดือนแล้วค่ะ ลูกมีน้ำหนักขึ้นถึง หนึ่งจุดหก กิโล ตอนนี้ลูกกินได้ดีมาก ระบบการย่อยอาหารก็ดี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องย่อยยากหรือท้องผูกมานานมากๆแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ป่วยง่าย เวลาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง สุขภาพของลูกก็ดีขึ้นมากๆค่ะก่อนหน้านี้ทุกเดือนลูกต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลหลายครั้ง เรากังวลและเครียดมากเพราะสุขภาพลูกไม่ดี แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้รับการแก้ไขโดย Mirakids แล้วค่ะ เห็นลูกสุขภาพดีเล่นนอกบ้านได้โดยไม่เจ็บป่วยหรือไอ คือเรามีความสุขมาก คุณแม่ท่านไหนอยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดีและน้ำหนักขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ให้ลูกลองดื่ม Mirakids ตัวนี้นะคะ